สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องทำไอศครีมขนาดเล็กค่ะ ตัว N-Joy แล้วก็ Perfect Scoop ซึ่งลูกค้านะคะถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่าแตกต่างกันยังไง วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยกันเลยค่ะ มาดูตัวที่ N-Joy เลยค่ะ ตัวแรก N-Joy นะคะ ตัวนี้โถจุเขาจะอยู่ 1.5 ลิตรค่ะ ปั่นไอศครีมออกมาได้อยู่ที่ 500-600 กรัมนะคะ ตัวใบพัดเขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวมอเตอร์เขาก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมา การตีเนื้อของเขาก็จะได้ละเอียดกว่าแล้วก็เนียนกว่านะคะ ในเวลาที่เร็วกว่าค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ จะเป็นตัว Perfect Scoop ตัว Perfect Scoop นะคะ ตัวใบพัดค่ะ โถก็เท่ากันค่ะ 1.5 เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีความฟูกว่านะคะ ตัวเนื้อไอศครีมที่ใส่ได้หรือปั่นออกมาได้จะอยู่ที่ 300-500 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวมอเตอร์เขาก็จะขนาดเล็ก ใบพัดก็จะขนาดเล็ก การตีเนื้อของเขาก็จะได้ความละเอียดน้อยกว่า N-Joy แต่จะได้ความฟูมากกว่าค่ะ นะคะ มาดูวิธีการใช้งานค่ะ ตัว N-Joy นะคะ เราเปิดฝาขึ้นค่ะ แล้วก็เทไอศครีมลงไปค่ะ 500-600 กรัม หรือประมาณครึ่งโถนะคะ จากนั้นปิดฝาให้สนิทค่ะ แล้วก็กดปุ่ม power พอกดปุ่ม power นะคะ หน้าจอก็จะแสดงเป็นเวลา และก็อุณหภูมิเขาจะสลับกัน และกดปุ่ม start ตัวเครื่องก็จะทำงาน ใช้เวลาอยู่ที่ 45-60 นาทีค่ะ ครั้งแรกของการเปิดเครื่อง รอบต่อไปก็จะเร็วขึ้นนะคะ ส่วนตัว Perfect Scoop ค่ะ ก็จะมีโปรแกรมให้เลือกหลากหลาย แต่อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้อาจจะทำให้เนื้อฟูหน่อยนะคะ วิธีการใช้งานเหมือนกันเลย เปิดฝาขึ้น เทไอศครีมลงไปนะคะ ครึ่งโถหรือประมาณ 400-500 กรัมค่ะ จากนั้นกดโปรแกรมได้เลยค่ะ โปรแกรมก็จะมีหลากหลายโปรแกรม ถ้า Milk Shake ก็จะปั่นไอศครีมออกมาเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งนะคะ ส่วน Soft Ice Cream ก็จะทำให้ไอศครีมมีความฟูขึ้นละลายเร็วนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบไอศครีมคือตักเข้าปากแล้วละลายเลย ส่วน Hard Ice Cream ก็จะเป็นไอศครีมแข็งๆขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ แต่ความแข็งก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีในประมาณหนึ่งเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะแข็ง ตัวนี้ใช้เวลาทำความเย็นอยู่ที่ประมาณ 50-60 นาทีนะคะ ของการเปิดเครื่องครั้งแรกค่ะ วิธีการล้างนะคะ 2 ตัวนี้ก็คือมีความเหมือนกัน 1 อย่างก็คือวิธีการล้าง วิธีการล้างคือตัวฝาและโถใบพัดสามารถถอดออกไปล้างปกติได้เลยค่ะ ส่วนตัวโถข้างในนะคะ เราก็ใช้เป็นผ้าแห้งเช็ดเขาแค่นั้นเลยค่ะ ค่ะ สรุปข้อแตกต่างของตัว N-Joy และก็ Perfect Scoop นะคะ ตัว N-Joy อย่างที่บอกเลยมอเตอร์เขาใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นแล้วกำลังปั่นของเขาก็คือจะได้เร็วกว่า แล้วก็เนื้อไอศครีมจะได้ปริมาณมากกว่า และมีความเนื้อแข็งกว่านะคะ แต่ว่าตัว Perfect Scoop ค่ะ เขาก็อาจจะปั่นเวลานานหน่อย เนื้อฟูหน่อย แต่เขามีฟังก์ชันให้เราเล่นมากมายนะคะ ถ้าเราไม่อยากปั่นไอศครีมหรืออยากจะกินแค่นมปั่นธรรมดาก็คือกด Milk Shake ได้นะคะ ความแตกต่างเขาแต่ละเครื่องก็แตกต่างกันไปค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะคะใน LINE @Clubsweety ค่ะ ขอบคุณนะคะ